สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาสาธิตวิธีการย้อมสีแกรมโดยวิธีปลอดเชื้อ เอ๊ะ อันดับแรกต้องทำอะไรนะ
นั่นน่ะสิ อ๋อ อันดับแรกเราต้องใส่เสื้อกาวก่อน
ใช่ เอ๊ะแล้วทำยังไงกันนะ
นั่นน่ะสิ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เรามีคนรู้
แต่ว่า ใช่แต่ว่าเรามีคนรู้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไป
งั้นเรา ดูวิธีสาธิตการทำย้อมสีแกรมเลยดีกว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการย้อมสีแกรมโดยวิธีปลอดเชื้อกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เอาแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดที่พื้น แล้วก็เช็ด ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเป็นการนำเชื้อนะคะมาใส่แผ่นสไลด์ อันดับแรกนะคะ ให้เรานำไฟแช็กมาจุดที่ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ นำลูปนะคะมาเผาเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ เผาจนลูปเกิด เป็นสีแดงนะคะ ได้ เสร็จแล้วหยดน้ำใส่ลูปนะคะ และนำหยด มาทำใกล้ๆไฟ เปิดออก แล้วนำลูปที่เผานะคะ เขี่ยเชื้อ ขั้นตอนทุกขั้นตอนต้องทำใกล้ไฟนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างปลอดเชื้อให้มากที่สุด เสร็จปุ๊บ นำเชื้อที่ได้นะคะ ไปสเมียบนน้ำ ค่ะ หลังจากปล่อยให้เชื้อที่เราสเมียไว้แห้งนะคะ นี้เราก็จะผ่านการตรึงเชื้อด้วยการลนไฟนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการย้อมแกรมกันนะคะ เริ่มแรก ให้เลือกที่สีคริสตัลไวโอเลตก่อนนะคะ หยดให้ท่วมจาก
น้องคะ
เชื้อนะคะ
พี่เลือกเป็นสีชมพูนะ
แล้วทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ จากนั้นก็ล้าง เพลทนะคะ และให้ต่อด้วยไอโอดีนนะคะ หยดให้ท่วมเลยเช่นกัน ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็นำแอลกอฮอล์มาล้างเป็นเวลาสิบห้าวินาที แล้วก็ น้ำล้างตามนะคะ จากนั้นนำสีซาฟรานินนะคะ หยดใส่ ทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณสามสิบวินาที นำน้ำเปล่ามาล้างสีซาฟรานินที่ย้อมไว้นะคะให้สะอาด เสร็จแล้วนะคะนำเพลทนะคะ มาเช็ดด้วยสำช่วยกระดาษทิชชู่ ให้แห้งนะคะเช็ดอย่างเบามือค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปดูในกล้องจุลทรรศน์กันค่ะ โอเค แจ๋วเลย